อ้าวที่รักจะไปไหน
จะไปเที่ยวกับซีนเขาอะ
งั้นอย่ากลับดึกนะเดี๋ยวพี่รอที่บ้าน
คืนนี้ไม่กลับพี่ไม่ต้องรอหนูหรอก
ที่รักลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ10 ปีของเราอ่ะ
เออรู้แล้วก็เพิ่งนึกได้ไงว่าต้องทำโอทีอะไม่ว่าง
อ๋อโอเคจ้ะงั้น อย่าหักโหมมากนะ
เออ พี่เบนซ์หนูมาแล้วพี่รอนานไหมคะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่เลยจ้ะ
อุ้ยหนูคิดถึงพี่มากเลยอะ
พี่ก็คิดถึงหนูนะว่าแต่ผัวหนูรู้หรือเปล่าเนี่ยมาหาพี่เนี่ย
โอ๊ยพี่ไม่ต้องสนใจมันหรอกแค่หนูเห็นหน้ามันน่ะหนูก็อยากอ้วกแล้ว
ปากหวานจังเลยนะ <laughs> ว่าแต่อยากไปเที่ยวไหนเดี๋ยวพี่พาไปทุกที่เลย
หนูอยากไปดูหนังแล้วก็ไปช้อปปิ้งด้วย
ได้เลยจ้ะเดี๋ยววันนี้พี่จะตามใจหนูทุกอย่างเลยนะโอเคก่อนไปในรถก่อนแป๊บนึง
เออฮัลโหลมีอะไรไม่ว่างอ่ะ
ต่อ
ฮัลโหล รถพยาบาลเหรอครับ
โอ้ห้า
นี่
โห ไพ่แกดีจังอะ
ก็มันก็ต้องมีบ้างโชคอะ
ต่อเลย
โห
น็อกจ้าจ่ายมาเลย
เฮ้ย
ตูด
โอ้ยไม่เหลือแล้วว่ะสงสัยต้องไปขอตังค์ผัวก่อนอะ
ผัวคนไหนจ๊ะ
เฮ้ยก็ต้องเป็นเสี่ยเบนซ์อยู่แล้วป่ะไอพี่ป๊อปมันมีเงินที่ไหนอะ
จ้าจ้ารีบไปรีบมานะ
โอเค
มา
รอนะมึงเล่นไปก่อน
เออเดี๋ยวล้างไพ่รอ
<laughs> พี่มันถ่ายรูปกันก่อนนะถ่ายรูปกันก่อน เออพี่เดี๋ยวก่อน เออที่รัก
ไม่เป็นไร อยากทำอะไรก็ทำต่อไปเถอะ ไปว่างๆอ่ะไปหย่ากันนะ
เออพี่คือไม่
อย่าเข้ามา
พี่ฟังหนูก่อนคือไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะคือยกโทษให้หนูหน่อยได้ไหม หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่ทำอีกแล้วเหรอ เมย์รู้ไหม10 ปีที่เราอยู่ด้วยกันมา วันนี้มันพังหมดแล้วล่ะ ลาก่อนนะ
อยากจะบอก อยากจะบอกเขาแต่ทำได้แค่เก็บไว้ข้างใน เธอสองคนรักกันดีใจฉันทำยังไงไม่ใช่
ไปคบกับไอ้หน้าตูลิงแบบนี้ได้ไงป้าโตโต ตัวก็เตี้ย เสียงอะไรวะ ตัวก็เตี้ยโอ้ นึกว่าเสาหลักกิโลแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะ
ปล่อยให้แตกสลายเพราะใจฉันเอง